รถตัดหญ้านั่งขับ กระทิงจันทบุรีนะครับ ตัวแทนจำหน่ายของเราก็มีที่เดียวนะครับ คือเอกรัตน์การเกษตรอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะครับ มีที่เดียวนะครับที่เป็นตัวแทนจำหน่ายของเรานะครับ เพจอื่นไม่เกี่ยวกับของเรานะครับ เพราะของเราจะ ผลิตทำตามสั่ง ลูกค้าตามออเดอร์นะครับ พรุ่งนี้ทำสีนะครับ สนใจก็เบอร์โทรใต้คลิปเลยนะครับ ร้านเอกรัตน์การเกษตรอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะครับ ตัวแทนจำหน่าย ลูกค้าสนใจก็ไปดูได้ที่ร้านนะครับ ก่อนปีใหม่นี้ก็ มีอยู่ประมาณ 30 คันนะครับ โอเค เข้าไปดูได้ สั่งได้ ทำตามสั่ง